ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ต้นแบบของการป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยเหี่ยวย่น ยกกระชับเต่งตึงผิวหน้ากระจ่างใสแล้วขาวขึ้นในวันถัดไปแบบก้าวกระโดด คือไม่ได้ขาวทันทีแบบหายเลยนะ อันนี้มันเซลลอยนะมึง แต่อันเนี้ยคือแบบวันนี้มึงหน้าเหียกอยู่
ทำให้ผิวของเราเนี่ยยกกระชับแล้วคือเด้งขึ้นมาทันทีค่ะนะคะใช้คำว่าทันทีเลยเหรอพี่มันใช้ได้เหรอวะก็เดี๋ยวมึงดูนะคะใช้ได้ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวมึงดูค่ะ กูไม่เถียงอะไรมึงนั้นนะกูหน้าเถียงมึงอ่ะมึงก็จะดูหมดคำพูดเองทันทีไหมล่ะทันทีไหมล่ะกูไปไหนกูหลุดจากกล้องไหมล่ะไม่มีไลฟ์สดนะจ๊ะ อ่ะเนี่ยทันทีไหม ทันทีไหม ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะคะอยู่ประมาณ 5,000 เนี่ยแหละนะคะไซส์เล็กที่มีขายอยู่ค่ะตอนนี้490 บาทค่ะนะคะ 10M นะคะไซส์ใหญ่ 30M นี่ล่อไปเกือบ 5,000 มึงซื้อไซส์เล็กนะคะ3หลอดก็เท่ากับไซส์ใหญ่แล้ว นะคะก็จ่ายได้แค่ยังไม่ถึง1,000 กว่าบาทเองคุ้มมากในขณะที่ถ้ามึงซื้อไซส์ใหญ่ก็ปริมาณเท่ากันแต่มึงจ่ายแพงกว่า หลายพันเลยนะคะ2ถึงประมาณ 3,000 ได้เลยนะคะใครสนใจก็ทักมามีตัวเนี่ยตัว tester เนี่ย 10M 10M ใช้ได้นานไหมพี่ถ้าทาทุกวัน ทาทุกวันนะเช้าเย็นก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งโดยประมาณค่ะโดยมาแล้วแต่คนทาเยอะทาน้อยหน้าเล็กหน้าใหญ่ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ต้นแบบของการป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยเหี่ยวย่นยกกระชับเต่งตึงผิวหน้ากระจ่างใสแล้วขาวขึ้นในวันถัดไปแบบก้าวกระโดดคือไม่ได้ขาวทันทีแบบหายเลยนะอันนี้มันเซลลอยนะมึงแต่อันนี้คือแบบวันนี้มึงหน้าเหียกอยู่แล้วพรุ่งนี้มึงส่องหน้ามึงโดยการทาตัวนี้แบบหน้ามึงแบบฉับพลันแบบเปลี่ยนฉับพลันยิ่งมึงนอนเร็วๆด้วยเนี่ยยิ่งดีค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องหมีแพนด้าหมาหมีเนี่ยนะคะตัวนี้ทาบริเวณรอบดวงตาได้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ้ากระจุดดำและตีนกาก็คือ bye bye นะคะใครที่มีร่องลึกใต้ตาแบบนี้ที่เกิดจากไขมันเนี่ยมันเริ่มหายไปแล้วเนาะเพราะว่าเกิดจากอายุระวัยการดูแลตัวเองไม่ดีหรือปัญหาเรื่องของภูมิแพ้หรืออะไรพวกนี้ตัวนี้เวลาทาไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงจุดตรงนี้นะคะมันจะค่อยๆกระจ่างใสและคือจะไม่มีปัญหาเรื่อง ตาดำนั่นเองนะคะคือเพิ่มการไหลเวียนของบริเวณรอบดวงตาได้ดี
งั้นนางไม่กล้าขาย 4-5 พันหรอกค่ะ แล้วมีคนซื้อนะ
นะ <laughs> โอเค ตัวนี้เป็นตัวแรงและเป็นหนึ่งในตัว top one ของแบรนด์ด้วยเป็น counter brand ดังค่ะสายฝรั่งเศสนะจ๊ะซื้อ3หลอดยังคุ้มเลยเพราะว่าหลอดใหญ่เปิดกันราคาแรงมากนะคะถ้าเปิดเคาน์เตอร์น่ะ อ่ะ เป็นไงเหมียวเหมียวยังอยู่ป่ะเหมียวอยู่ตอบเจค่ะเหมียวอยู่ตอบเจนะคะฉันบอกว่าเด็กๆฉันบอกแล้วไงขาวใสได้ทันทีอ่ะ ถ้าแกดูคลิปตั้งแต่แรกเลยนะแกเทียบหน้าฉันเลยเป็น step step เลยหน้าฉันตอนจบนี่คือหูเด็กมากเห็นป่ะเด็กแบบจัดๆนี่ฉันไม่อ้าปากพูดฉัน50แกจะมีวันรู้เหรอแกไม่มีวันรู้แกจีบฉันแน่นอนเพราะว่า